เรื่องผัวเมีย บางทีถ้าเราคิดว่าเราเข้าไปช่วยไม่ได้บางคนเข้าไปช่วยแล้วเดี๋ยวจะเกิดอันตรายแจ้งตำรวจฮะ191ละกันนะครับผม
คือจังหวะนั้นถือว่าโชคดีนะเอาจริงๆว่าคนร้ายเนี่ยตอนแรกนะไม่ได้กะพาเข้าโรงแรมม่านรูดหรอกคือเหมือนกับว่าจะพาเข้าบ้านตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าบ้านของคนร้ายเนี่ยมันอยู่แถวๆนั้นแต่โชคดีคือน้องเนี่ยวิ่งหนีมาเส้นทางนี้แล้วดันมีเหมือนพนักงานของโรงแรมม่านรูดเนี่ยอยู่แถวๆนั้นพอดีพอดีด้วยก็เลยช่วยเหลือกันได้ทันนะฮะ
ครับมาเรื่องผัวเมียกันบ้างฮะคราวนี้ผัวเมียจริงๆแล้วครับที่จังหวัดชลบุรีครับผัวเอะใจครับว่าเอ๊ะทำไมเมียกลับมาแล้วมีลักษณะท่าทีแปลกๆฮะแล้วก็สังเกตเงินในบัญชีหายไป 200,000 รวมทั้งเอ๊ะทำไมเมียกลับบ้านมาเหมือนมีร่องรอยบางอย่างคล้ายๆกับว่าเธอน่าจะไปมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งสุดท้ายเค้นความจริงฮะ จริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่สุดท้ายฝั่งเมียถึงขนาดล้มหัวฟาดพื้นเลือดสาดฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ
นี่โดนอะไรครับเนี่ย มีแผลไหนบ้างเนี่ย
เนี่ยครับนี่เป็นช่วงที่ทางกู้ภัยเนี่ยนะครับสอบถามอาการแล้วก็เร่งปฐมพยาบาลนะครับหญิงวัย30 ปีคนนี้เป็นเมียครับสภาพนี่โอ้โหบอกเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจเลยฮะมีบาดแผลบริเวณคาง ที่คางฮะคางแตกเนี่ยแล้วเลือดสาดเต็มหน้าเลย แล้วนอกจากกู้ภัยแล้วตำรวจเองก็มาสอบถามครับว่าไปโดนอะไรมาก่อนที่จะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีทันทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับ ทีมข่าวของเราสอบถามพี่สาวของสามีผู้บาดเจ็บครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์บอกว่าน้องชายกับน้องสะใภ้เนี่ยทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงครับและเคยทะเลาะกันแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้งเพราะอันนี้คือคำกล่าวอ้างของทางพี่สาวของฝั่งน้องชายนะบอกว่าน้องชายเนี่ยจับได้ว่าเมียเนี่ยไปนอกใจไปมีผู้ชายคนอื่นแต่น้องชายเนี่ยให้อภัยแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันแต่มาคราวนี้น้องชายจับได้อีกแล้ว พอเค้นสอบถามน้องสะใภ้วิ่งหนีครับจนลื่นล้มหน้าฟาดโต๊ะจนคางแตกเลือดสาดเลยลองไปฟังเสียงของพี่สาวของสามีผู้บาดเจ็บก่อนครับ
เขาทะเลาะเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ
หึงหวงนั่นแหละ
อ๋อหึงหวงอะไร
มันเคยเขาเคยทำมาครั้งนึง
ใครครับ
ใช่
เนี่ยนะแล้วทำไมเขามีแผลอะไรเงี้ย
เห็นพี่สาวบอกว่าแบบจะตีกันเนี้ยแล้วมันวิ่ง ไปล้มใส่โต๊ะตรงนั้น
อ๋อวิ่งล้มใส่โต๊ะแต่ตีกันแบบทะเลาะกันอะไรฮะ
จะวิ่งตีมันเลาะรถไปเนี่ย
อ๋อ
อ่ะไปดูความสัมพันธ์ของผัวเมียคู่นี้กันหน่อยนะครับส่วนผัวเนี่ยก็คืออายุ 36 เมียอายุ 30 นะครับอยู่ด้วยกันมา 10 ปีมีลูกด้วยกัน 3 คนนะครับแต่ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้นะครับคือฝั่งผัวเองก็เปิดใจกับทีมข่าวนะครับบอกว่าตอนนั้นตัวเขาเองสงสัยครับว่าเงินในบัญชีมันหายไปไหนต้องเยอะแล้วก็มีเหมือนเป็นบัตรเครดิตเนี่ยเอาไปรูดซื้อของวงเงินมันหายไปร่วมๆกว่า 200,000 ก็คิดว่าเมียน่าจะเอาไปเปย์หนุ่มนั่นแหละหลังจากนั้นก็จับตาดูพฤติกรรมของเมียมาตลอดนะครับ แล้วผมบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเมียนอกใจไปมีคนอื่นเนี่ยเพราะว่าตอนที่เหมือนเมียถอดเสื้อผ้าเนี่ยไปเห็นรอยจ้ำๆที่คอแล้วก็มีรอยมือคนที่ลำตัวด้วยคือผมก็บอกว่าผมไม่ได้นอนกับเมียเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยมั่นใจเลยครับว่าเมียนอกใจผมแน่นอนฮะ
เป็นรอยกัดข้างหลังซ้ายขวานะไม่ดู
อืม
อืม
ได้ครับแล้วก็ตรงกัดตรงนี้ตรงแขน
อืมอืมอืม
ผมก็เลยถามว่าโดนอะไรมาเขาบอกว่าผมบีบผมบอกผมไม่ได้บีบ
อืมอืม โอเค
อ๋อ
พอไอ้นั่นเสร็จผมก็เลยจับแก้ผ้ามีรอยกัดตรงเอวรอย
อืม
อืม
บุบตรงคอ
เขาโดนใครกัดอะครับ
ไม่รู้ครับแล้วทีนี้ผมก็เลยจับแก้ผ้าผมบีบ
อ๋อ
อืม
พอบีบออกมาน้ำไอ้นั่นก็ไหลออกมา
อืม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 
เป็นนะ
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้เราเข้าใจลูกผู้ชายเนาะ เราจับเราแพ้ระคายมานานอย่างพี่
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วแล้วขโมยตังค์เราไปเท่าไหร่ประมาณแสนเท่าไหร่
ไม่ได้ขโมยครับแค่มารู้ทีหลังว่าบัตรโดนรูดผมอยู่กันมา10 ปีแล้วพี่
อันนี้เรายืนยันว่าจะเลิก
ลูก3 คนแล้วครับ โอ้นี้มันก็อยู่กันไม่ได้แล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับทางฝ่ายชายเองก็บอกว่าคงอยู่ร่วมกันกับเมียไม่ได้แล้วนะครับแต่เรื่องการใช้วงเงินในบัตรจนหายไปเป็นหลักแสนฝั่งผัวบอกไม่ติดใจครับแต่เรื่องที่จับได้ว่ามีอะไรกับคนอื่นอันนี้รับไม่ได้จริงๆนะครับจริงๆทีมข่าวช่อง8พยายามสอบถามทางฝั่งฝ่ายหญิงเหมือนกันนะฮะเพื่อให้ได้ความจริงจากทุกฝ่ายด้วยนะครับแต่เบื้องต้นตำรวจนำตัวสามีนะครับไปสอบสวนที่สภ.เมืองชลบุรีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็สรุปแล้วคือฝ่ายหญิงเนี่ยวิ่งหนีฮะแล้วลื่นล้มจริงแต่เรื่องว่าเธอมีชู้มีคนอื่นมีอะไรหรือไม่อย่างไรยังตอบไม่ได้นะฮะเพราะเรายังไม่ได้คุยกับฝ่ายหญิงและครอบครัวฝ่ายหญิงแม้ว่าฝ่ายชายกับครอบครัวฝ่ายชายยืนยันข้อมูลนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอฟังฝ่ายหญิงด้วยละกันเพราะว่าฝ่ายหญิงเองก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดตรงกันหรือไม่หรือจะบอกว่าจริงๆที่ผ่านมาเธอต้องเจอกับอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวว่ากันละกันนะครับผม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม